ส่งไปทางไลน์กลุ่มนะครับเพื่อ
สวัสดีครับ
เก็บเป็นรูปภาพเอาไว้ให้น้องๆเป็นโปรไฟล์นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับช่างกล้องนะครับยู12ปีนะครับผู้
ฟุตบอลระหว่าง RT กับเซนครับ
สนับสนุนหลักนะครับในรุ่น 10 ปีและ11 ปีนะครับรวมทั้งพ่อพี่เมียด้วยนะครับ เงินรางวัลยอดเยี่ยมประตูยอดเยี่ยมดาวซัลโวสูงสุดนะครับรางวัลละ300 บาทนะครับเพิ่มมานะครับ แล้วก็ คุณ ร้านนะครับลินสปอร์ตนะครับก็สนับสนุนมานะครับงบประมาณ แล้วก็ คุณ จิตรกรเป้าวสิทธิ์นะครับก็สนับสนุนถ้วยรางวัลนะครับ
อัลฟาจับบอลออกไป
แล้วก็ ขอบคุณทางด้าน พ่อต้นกล้านะครับอุทยาเครื่องเสียงระดับพรีเมียมนะครับ เชิญประชาสัมพันธ์ต่อนะครับ พ่อพรีเมียม
มาแล้วครับ คู่ที่สามของเซนต์ แพ้มา นัดแรกนะวันนัดนี้ต้องชนะอย่างเดียวนะห้ามแพ้เด็ดขาดนะฮะ
เขาบอกว่ากี่โมง มีอะไรในหัวตอนนี้ ยศ วันนั้นครูพลเรียกไปใช่ไหมลูก แล้วคุณครูพลบอกไหมว่ากี่โมงเจอกันกี่โมงที่ไร
ดีนะ
โอ้โห ยิงอย่างนี้
นัดแรกนะ
เอาละครับประตูฟาวล์นะครับ
แล้วส่งให้ไปนะ เริ่มใหม่นะ
เขาใช้บอลแข่ง
ขึ้นแล้ว เป็น นัดแรกนะ เซนลินนัดสองนะถ้าเราแพ้มานัดนี้ ต้องชนะอย่างเดียวนะไม่มีอะไรจะเสียนะทีนี้ มาแล้วแหวกมาแล้วสองแหวกมาสองเบอร์10 นัดที่แล้วมีตอนนี้อยู่ประตูนะเบอร์10นี่ จะตั้งเกมตัวเองได้ก่อนนะตอนนี้ทั้งสองทีมต้องเสมอนะยกขาเลยนะเบอร์2 นี่ต้องยกขา
ตุ่มฟาวล์นะครับยกขา เนี่ยครับเด็กๆต้องการรายการประเภทนี้ครับ
เปลี่ยนชุดนะ
ให้เรียนรู้ไป
ทีมคนชุดมา ไม่รู้เบอร์12งัดลงโอ้โหลูกนี้นะประตูแซงโอ้โห
โอ้โหประตูเซฟได้
เปิดมาครับมาเบอร์11นี่ แหวกโอ้โหลูกนี้แหวกไป3ตัว4ตัว พอดีไม่มีเพื่อนซ้อนนะมา
ดีมาก
ทีมคอนนี่เคาะบอลมาแล้วยังไงไป ไหลรอเลย ไปเล่นคนกับตันทีมยิงแล้วประตูเต็มโอ้โห
อ่า
มันจะเหนียวนะ
เดินเข้าหา
ยากเลยประตูผู้หญิงนี่เหนียวเหนียวนี่โอ้โหมาอีกแล้วได้ลองของอีกแล้วนะประตูบอกโอ้โห มาแล้วโอ้โหตรงไหนหา
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
นักเตะมาอีกแล้วลูกนี้โอ้โหมาทีมคอนถึงเลย โอ้ ในประตูเซนนี่บอกกูอยากได้สติไอ้ในประตูยอดเยี่ยมแน่นอนนะโอ้โห ไหลมาให้เพื่อนยิงอย่างเดียวเลย มาแล้ววันนี้ แหม ไปดูบอล เปิดทิ้งนะเซนตอนนี้ต้องเร่งแล้วครับเร่งอย่างเดียวไม่มีจะเสียต้องชนะอย่างเดียวนะมาแล้วผมจากหน้าประตูก็มาแล้วครับ เบอร์12ล็อก ตรงกลางโอ้โหข้อเท้าจะดีนะโอ้โห แล้วว่าไงโอ้โหล็อก
แอลฟาแอลฟาหมูตอน
ล็อกไปแล้วข้อเท้าแกนี่มาเดียว
แอลฟาหมูตอน
โอ้โห
โอ้โห
ตบมือกันเกลียวแล้วครับโอ้โหครับเสียแต่นี่
แป๊บนึงครับโอ้โห
ประตูตัวนี้น่าจับตามองที่มาอีกแล้ว
อื้อหือ
ในประตูบอกไม่หายใจเลยค่ะหายใจไม่ค่ะโอ้โห
ก็มันมีสามทีม
ตอนนี้แทบจะเอาหมอนมานอนเลยทีเดียวไม่ได้ลุกเลย
จะถ่ายไปเบอร์เราเจอ ทีมเราฝาก
โอ้เซนนี่มาแล้วเซน บอลได้เบอร์10ล็อกหัวเลยทีเดียว
นั่นแหละสวยเอาละครับ
ยังไง เอาแล้วครับ เอาแล้วครับโอ้โหเบอร์3 4ล็อกมาไม่ได้เบอร์11ปัดได้ครับเซน อันทีพลังไหนครับโอ้โหสุดดูได้ทุ่มเนี่ย เอาละมาแล้วเซนกระดกข้ามหัวมายังไงเซนยังไง
วินทางกว้างๆวิน
ลินคอนจ่ายไปเซนเตอร์โอ้โหเซนเตอร์นี่ตัวเบลอน่าจะมีวิ่งแล้วไม่น่าจะมีเตะบอลนะ
นั่นแหละ สวยวิน
หนูมองไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ
อ้าว
อ่า ยัง
ลูกเดินเข้าไปเข้าถ้วยกาแฟไปหมดแล้วมั้งน่ะโอ้โหเต็มแล้วน่ะ
เล่นเครื่องอย่างเดียวนะตอนนี้ต้องชนะอย่างเดียว
เท้า
เรียบร้อยครับ
เดี๋ยวกินน้ำกาแฟไป
เอาไม่สามารถทีกันครับโอ้โหจะยิงขวาซ้ายไม่ได้สกิดซะก่อน มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โหยังไงฮะต่อปาต้าโอ้โหกัปตันทีมอีกแล้ว ผู้เล่นอย่างเซนนะโอ้โหที่ช่วยทีมได้เยอะนะในประตูแล้ว
อยากจะ
โอ้โห
เดี๋ยว
ก็ไม่รู้ว่าของ
นะครับ เปิดมาเล่นสั้นๆครับเล่นสั้นๆเปิดมาโอ้โหดู
อุ้ย
เหนียวจริงๆนะโอ้โหแต่นัดที่แล้วเดี๋ยวโดนแต่ลูกต่อ
เอาของย่าให้ก่อนก็ได้เพราะว่าเปิด Wi-Fi อยู่
ยิงใหญ่ครับนะประตูเต็ม โอ้โห
อ่า
มาแล้วมาแล้วตัวข้ามหัวยังไงครับโอ้โหสุดดูได้แล้ว
แป๊บนึง
ก็เซนนะเซนต้องเร่งเครื่องนะเซนนะ ห้ามแพ้นะนัดนี้ห้ามแพ้นะเซนแพ้ไม่ได้ครับมาเบอร์11เก็บบอลไม่ได้เอายาทีดึงกลับยังไงครับ
เอาไง เราเจออะไรไหมตรงนู้นอ่ะ
หัวพันกันอยู่ตอนนี้ไปอยู่ที่แดนกลางครับโอ้โหเบอร์12นี่เก็บผิวนะ
อะไรนะ ไม่มี
มาแล้วครับมาแล้วครับเคาะเซตบอลนะครับดู
นั่นแหละซันเดย์
ใหม่ๆครับโอ้โหนี่ครับ
ปึ้งสวย
ออกมาสวยเลยทีเดียวแล้วจับบอลไม่ดีลูกนี้เจ็ดสวนมาเบอร์11ได้บอล ยังไงยังไงโอ้โหกรรมการว่าไงโอ้โหฟาวล์นะครับลูกนี้โอ้โหเข้าข้างหลังแล้วโอ้โหตัวเพื่อนด้วยทีฮะ ดีๆนะเนี่ยเป็นตั้งแต่เด็กนะฮะ
นี่ไงเสืออยู่นี่
ไปอีกไกลเข้าบ้าน
เอาเสือมาแล้ว
ไม่ได้ซอย
อ่า
ไปไหนที่บ้านได้นะ เป็นการเตะ ฟุตบอลครับ
เดียว
เอาละครับเดี๋ยว
บอลไทยไปแล้ว
ทีม ตัวความหวังนี่วัดเก้าแล้ว ลิง ปล่อยเท้าครับเอายิงนี่เข้าไปโอ้โหยังไงใส่ซ้ำอีกทีซ้ำอีกทียังไงครับโอ้โห ละมุนโอ้โหยังไงเบอร์11ของ
ไปไปมาโดนฮาเลยนะ
โดนโดน
โอ้โหดูสิ
เกือบ ถ้าโดนนี่ฮากิ้งเลย
โอ้โห สนุกเลย
หงายท้องเลย
โอ้ นะฮะ นี่ เสียได้นะตอนนี้
เหมือนเราเนี่ย
เล่นเต็มที่อย่างเดียวนะ
เอาละครับ
ไม่ได้ได้ที
มันปั่นมาให้เบอร์10ของครับโอ้โหดึงลูกนี้ ยังไงทำความขยันโอเคครับ ไปก่อนนะเพื่อลงตำแหน่งนะ
นั่งเลยอ่ะจริงๆไม่ต้องที่หมดก็ได้อย่าง
ดูกรรมการว่าไง
ครึ่งเดียวพอ
คุณครูได้ทุ่มครับ
ย่านั่งเองไม่เป็นไร
เป็นได้เล่นฟุตบอลนะได้ทุ่มมานะ ทุ่มมาโอ้โหจะเอามาทุ่มให้ทุ่มให้โอ้โหตัวนี้ก็ทำโอ้ยเก็บได้อีกแล้วตอนนี้มาถึงในประตู ไปดูมากับตันทีมเก็บบอลไม่ได้มาแล้วทีนี้โอ้โหมาแล้วครับ
สวย
เฮ้ย super sub เรายังไม่ลงเลยนะ
เบอร์ 11 ครับ
น้ำโมศาสตร์
เอายังไงครับดึง ออกมาครับเบอร์16ตั้งป้อมจ่ายออกมาริมเส้นสวนเลยทีเดียวเปิดเข้าไปข้างใน
อือหือซันเดย์
กับตันทีมหรือเปล่าครับช่วย
หนาวอยู่หนาวน่าจะโดนหินมาก่อนแล้วมัน
เล่นดีจริงๆกับตันทีมเซตนี่
จอดตากแดด
โอ้โห
ขับขึ้นมาบนรถเอ้า ตอนแรกคิดว่าต้นไม้
หมาแล้วใส่มาผมติด
ติดกันแดงอีก
ผมก็เอา
ยังไงเข้าเอาละยังไงครับผมตัดไม่ได้ตัดไม่ได้มาแล้วกับตันทีม
อะไรผมนี่
ยาวๆมาก่อน
นั่งเลย
เอามาตั้งหลักกันใหม่เพื่อน
ข้ามหัวไปเลยข้ามหัวให้ซันเดย์ไปเลย
แบบนี้
บอกครับโอ้ยมาตามอ่ะ
แอลฟาลูกแอลฟาแอลฟา
ของสอง ไม่รู้จะออกหัวหรือก้อยครับมาแล้วเบอร์ 12 นี่ไหนเกม
ต่อจาก อีกคู่หนึ่งครับ ต่อจากคู่นี้ครับ
ลงก่อนไม่ได้ใส่ทิ้งมาก่อนนะเซนกับตันทีบอก
แอลฟาอีกทีนึงอ่ะแอลฟาแอลฟา
เอฟแล้วต่อ อีกคู่หนึ่งเนาะอีกคู่หนึ่งแล้วก็เตะเนาะ
ลืมของ
ไม่ได้ดูเลยครับพ่อน่าจะเหลือคู่
เบอร์8 เปิดมาสวยเลยทีเดียวเบอร์3 4ล็อกเข้าเลยล็อกออกนอกทีล็อกเข้าเลยล็อกออกนอกที
เหลือคู่นึงเพราะเราจะเตะเลยไม่ได้หรอกเพราะว่า
เปิดเข้าไป
ไอ้นี่มันเตะอยู่อาทีอ่ะ
เออใช่เขาจะพัก
ไปลืมมุมนี้
ของ ส่วนไอเตอร์ไปเลยแหละ
แล้ว คือ
เอฟเอาของเบาะหลังอ่ะ
นายประตูบอกสั่งเพื่อนนี่นายประตูต้องรักต้องเสียงดังๆครับจะเป็นนายประตูครับ
เอามาไว้ข้างหน้าหน่อยรู้ป่ะ
เจอ
กล้าสั่งเพื่อนนะครับ
เดี๋ยวมีเจ้าภาพ
แอร์มัน
ล็อกเบอร์3 4เปิดนะติดกับตันทีมอีกแล้ว
เจอชู นะทำไม เจ้าภาพเจอชู
มาทางไหนมาทางนั้นก่อน
แล้วก็เดี๋ยววันนี้เจอกับ
แอร์เติมพัดลม
รอบแรกเจอ
สวยนะ
ชนะ 6-1 ครับ แล้วเดี๋ยวเจอกับสีม่วง
เอาลูกนี้ไม่โดนใครเลยหมาสับปีมาแล้วเบอร์7ยังไงทันไหม ทันไหมเบอร์7โอ้โหบังบอลลูกนี้เอาแล้ว
ดังปั๊บเลย
เออยิง
ทัน
ลูกสองลูกแล้ว
เบอร์34ยังไงจ่ายมาโล่งๆเดียวเดียวเรื่องของ
เฮ้ย
โอ้โห
เดียว
หมูตอนครับเจ้าแอลฟา
โอ้โห ทำดีนะแต่โดนไม่ดีเลยลูกนี้นี่ โอ้คลาสสิกเลยลูกนี้ถ้าโดนนะโอ้ เอาละกัปตันเปิดให้เบอร์8ต้องซัด10แก้ตัวได้นะ
เหรอ
แล้ว ตอนนี้นี่ ผมจะรีบเร่งรีบร้อนเกินไปหรือเปล่าตอนนี้โอ้ตอนนี้ทุ่มให้
เรียกพวกมา
เรียกพวกแล้วไปเรียบร้อยแล้วพ่อ
สู้อย่างเดียวเลย
ขึ้นรถใช่ไหม
ไม่เป็นไร มันไปเล่นอยู่แล้วประจำ
รถใหญ่เลย รถไฟฟ้าก็ดีงี้เนี่ยสตาร์ทเครื่องสบาย
ไม่ต้องสตาร์ท
ทำได้ชุ่มมา
ไม่ต้องเป็นน้ำมัน
สายก็ทุ่มมาครับ ดูว่าตอนนี้อาร์คยังเปิดโดงมาแต่ประตูออกแล้วแต่ประตูโอ้โหนี่ตัดสินใจหลุดมือหลุดยังไงเปิดเข้ามายัง
ปาด
เฮ้ย
ไงแล้วลงเลย
โอ้โห จอ
กลับไปยืนตำแหน่งดีโอ้โหนี่ เหลือเพื่อแก้ไขแก้ตัวได้มาอีกแล้วเพื่อนไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพื่อนไว้โอ้ย
ปั้นประตูแท้ๆ
เล่นคนเดียวแล้วโอ้เซนนี่ในประตูเล่นคนเดียวเลยทีเดียว
บ้านประตูได้เลย
โอ้โหมาอีกแล้วครับมาอีกแล้วไม่ต้องหายใจกันเลยทีเดียวเอาละเอาละตัดได้แล้วลูกนี้มาแล้วครับ
เนี่ยแหละหลุดมาทีเดียวเนี่ย
เอาแล้ว
มาอีกแล้ว
เอาแล้ว
มาแล้ว
เนี่ยหลุดมาทีเดียวผมว่าโดนแล้วดิ
ไปเพื่อน ยังไง
ผมว่าโดน
เรียบร้อยโอ้โห
เอาแล้วเอาแล้วครับบุกเขาแล้วยิงไม่เข้าครับ
เหนียวทั้งคู่เลย
มองไม่ทัน
ไม่ตั้งใจ
หมอหนูจะ
โอ้โห
ปล่อยไป
พูดหนู
ตายเลย
แต่ถ้ามีเนี่ยก็โดน VAR ก่อน
ไอ้นี่โดนไปสามทีฮะ ไอ้ที่คอนโดนไปทีนึงโอ้โห
แต่เช็คแล้วเช็คแล้วถ้าเป็นแมนยูก็ไม่ให้
ไม่ใช่อะไรไม่รู้
แมนยูไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้
เช็คไม่ได้
มาอีกแล้วทีนี้คอนมาอีกแล้วเจ้าตัวนี้มันผิวมาอีกแล้วดูความผิวของเจ้าโอ้โหมาแล้วเบอร์
แอลฟา
เกี่ยวอย่างนี้เกี่ยวกับใคร
โอ้โห
โอ้โห เหนียวจริงๆโอ้โห ยิงแกยากนะไม่ใช่ลูกแบบโอ้โหแบบต่อนี่ ไอ้มุมนี้แล้วนะครับดูว่าทีมคอนนี่โอ้โห
เอาครับเจ้านโมลงไปแล้วครับ
ไอ้โดนมาเลยไม่ได้สักทีเลย เปิดมาอีกแล้วโดนใครก็เก็บได้แล้ว
นู่นไงเตอร์ไป
เก็บได้แล้วหลุนขึ้นเปิดเข้ามา
ตากแอร์ไป
โอ้โห
ออกครับตรงนี้
ไม่เข้า
ตั้งใจจะหน้าประตู
ไม่เข้า
ข้างหลังมันกว้าง
แป๊บนึงพี่นโมลงแล้วเนี่ยเห็นไหมครับ
โอ้โหประตู
พี่นโม
ไอ้เส้นนี้ก้มดูแล้วเข่าเลยถลอกปอกเปิดแล้ว
ซันเดย์
แล้วเบอร์11จับบอลอยู่หรือเปล่าอยู่หรือเปล่าอยู่โอ้โหตรงกลางว่าไงเหรอเล่นต่อ
โอเคประตูเล่นมา
ลงเทปอีกแล้วฮะ ไปกินอะไรมาเนี่ย
ความตั้งใจ ได้ประตูครับ ครับ ทำยิงเส้นเลย
มีพอนั่งตรงนี้มีพอนั่งตรงนี้
โอ้โห
เพื่อนเอาแล้วครับตั้งป้อมประตูของยิง ทันที ทันทีเลย
มาแล้ว
ได้เสร็จเลยตัดบอลได้แล้วที่เบอร์7โอ้โห
โอ้โห หมดครึ่งแรก
การเป่าแล้วเรียกฟาว
นะ
โอ้โหไม่สนใจ
โอ้นึกว่าได้ฟาวล์
แม่
ตรงนี้ช่วงชูในประตูเล่นนี่ประตูอย่างเดียวเลย
เป่าแล้วเว้นวรรคหน่อยไง
ครับพ่อ
เราก็งง
ว่างๆก็แวะมาพ่อ
พ่อแม็ก บอกพ่อแม็กบอกเราประสานงานหาเนี่ยเลย ประสานงานหาเชือกหน่อยถ้ามีเชือกเนี่ยสองคันเนี่ยเนี่ยเกี่ยว
เดี๋ยวรถผมมาปิดทางตรงนี้เลยอีกคันหนึ่ง <laughs> ปิดถนนเลยโอ้ ร้อนจังเลย
แค่เชือกฟาง ใช้เชือกฟางแจ๋วเลย ไหนอะ เยอะไหม
เออเตรียมนั่นแหละเตรียมผ้ามา ครับ
บอกแกะหน่อยเนี่ยมาเนี่ยห้อยอย่างนี้แล้วก็จะโอ้โหสบายเลย
โอ้
นี่เปิดได้แล้วแป๊บนึง
ใหญ่ด้วยบังเลยแหละ พอเดี๋ยวมันเที่ยงแล้วแดดตรงนะ
เดี๋ยวจะมีรายการดีๆอย่างนี้เรื่อยๆนะวันที่2นะครับรุ่น10
ชัดเลยสบายเลย
ปีนะที่2 กุมภาพันธ์ กับรุ่นใหญ่
วันนี้กองแดดดีด้วยดำปีเลย
10 ปีนะฮะ ดู แต่ละปีก็จะจัดกิจกรรมดีอย่างนี้ให้เด็กได้โชว์ฝีเท้าเรื่อยๆนะ ถ้าผู้ปกครองมีเบสมาว่าจัดดีอยากให้จัดก็จะจัดอีกนะ
ใส่แก้วมันใช่ไหม
อันนี้มันความร้อนเอาอันนี้
มีอะไรติชมฝ่ายจัดเลยนะฮะจัดดีไม่ดี ฝ่ายจัดเดียว
ไปกี่คนเด็ก ไอ้พีค
พักครึ่งแรกครับ
ทำไมพีคมันครับผม
ยัง 0-0 อยู่สกอร์
ตีเข้มนะครึ่งหลังนี่
เตอร์ไปป่ะ อ๋อเตอร์ไปแล้ว
จะเป็นคู่แรกหรือเปล่าที่เสมอในเวลานะ
ไอ้พีคปกติไปนะ
อะไร
ดู
อยู่ป่ะ
นี่ไงตะแกรง
ไอ้พีคอยู่ป่ะ
12 นาทีครับครึ่งหลัง
โทรตาม
ว่าจะมีสกอร์หรือเปล่า
เดี๋ยวพี่ไปหาเชือก หา
เหมือน เบอร์ที่1ของ rt ยูนิคอร์นนี่เหมือนทหารเลยเหมือนจ่าได้จ่าเหมือนจ่ามาติดก็ไม่ได้จ่า เบอร์21นี่เหมือนจ่ามากจ่าทหาร
เดี๋ยวพี่แบบดูเชือกมาให้
พ่อ หนูอยากไป หนูอยากดู
เป็น นั่งกับย่าจะได้ไม่ร้อน
หนูอยากไป หนูไม่ หนูอยากไปนั่งในรถแต่พ่อ
ขานี่ขา
รถมันร้อนนะ
ไม่ร้อนหรอก
ไปกับย่าไหม
แล้ว
ไป
ครึ่งหลังเริ่มฝี
โดนแล้วมั้งโดนแล้วมั้ง
เซนมาก่อนเลย
โดนแล้วมั้ง
หลังนี่มาแล้วเซนมาถึงหน้าประตูก่อนเลยทำไมล็อกโอ้ยขาพันตัวเองโอ้โหเบอร์3
หนูอยาก
4ยังไงต้องปา
หมอหน้าประตู
ข้างหลังนะฮะโอ้โหตรงนี้
เนี่ยขอเลยสิงโต
จ่าเปิดเองจ่าเปิดยาวๆมาเลยโอ้โหเก็บก่อนลูกนี้วิ่งเลย ตีเพื่อนช่วยไม่ไหว
เตะมุมเตะมุมเตะมุม
นาทีเบอร์12นี่ ถือว่าพลิ้วที่สุดในทีมนะคนนี้นี่ทักษะเกมฟุตบอล
มา
ดีมากนะเบอร์2นี่ รับหน้าที่เตะมุมครับ โยงมาเอาสองแล้วไง โอ้โห เข้าประตูตัวเองนะเบอร์7ลูกนี้ โอ้
หมอ check in check out ดิ check in check out
ยิงไม่ได้ครับเพื่อนไปยิงให้พีอาร์ยิงบอลไปแล้วโอ้โหสกัดได้เสร็จยังไงแต่ยาวๆวิ่งตัวแข่งกันมาแล้วมาแล้วมาแล้วมายังจ่าบอกไม่ยิงแม่งเลยโอ้โห โอ้โหจ่าหารบอกยิงแม่งเลย
หมอเล่นกับอัลฟาไว้เนี่ยอัลฟาเนี่ยอึ๊บ
จ่าที่เป่าปากจ่า
เนี่ยอึ๊บเล่นเลย คลิกไป
โอ้ย
นั่นแหละ
ยังไงยิงในประตูโอ้โห ยังอยู่ยัง
หมอยิงอย่างกับเยี่ยว
โอ้ ย มาให้ประตูนี่
ฮะ
แกะได้นะ
อ๋อเดี๋ยวไปติดเครื่องให้แป๊บนึงรอแป๊บนึง เนี่ยเร็ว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 เล่นเล่นเร็ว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 เนี่ยอัลฟาเนี่ยอัลฟาเนี่ยกดให้เลยกดให้เลยปุ๊บเล่นเลยปุ๊บอัลฟาหลังเข้าร้อย ช่วยเร็วโม
ไปแล้ว
ช่วยก่อนเร็ว
ได้สวนกลับไปพูดยังไงคุณ
เอาตรงประตูแล้วยิงแล้วลูก
ได้แล้วยังไม่ได้
เอาไปตรงประตูแล้วยิง
ของนี่ เบอร์12ทุ่มนี่
อุ้ย
ไปเลย เอาข้างมาขายแล้ว จ่าบอกเพื่อนลงมาจ่าบอกเพื่อนลงมาเฮ้ย
หมอแทนก่อนเร็ว
จ่าไอ้นี่เหมือนจ่าจริงเลย
บีบบีบบีบ
ตัวแตก เอาละยังไงเบอร์12จริงเลย
โอ้ย
โอ้
มันไม่เข้าสักที
ต้อง โอ้
เล่นลูกตั้งเล่นลูกตั้งเล่น
ง่ายๆนะดูนี่แบบว่า
นั่นแหละเสร็จแล้วอัลฟา
ถึงนี้
หมอช่วยแล้วหมอถึง
ผม เบิ้ล
ไป อ๊บ
ไอ้
ใหญ่กว่าหมอใหญ่กว่า
แต่ แล้วพิเศษของเพื่อนที่เพื่อนมันขาดมาแล้ว สิบมาแล้วตัวตังสกอร์ครับ
วิ่ง นั่นแหละ
ถึงแล้วเบอร์12ตัวนี้นี่ผิวเปิดไปโด่งๆไปไงโอ้ยลูกหางไม่ได้ต่อมาเลยไง
เอ้ย
โอ้โห
เอาแล้วครับกล้องแพนไม่ทันเลยครับ
1-0ครับโอ้โหเดี๋ยวไม่นานลูกนี้โอ้โหแตะให้ โอ้โหเน่งๆอย่างนี้ก็หมดสิทธิ์แล้วครับลูกอย่างนี้ ต้องยอมนะลูกนี้นี่
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
คุณพ่อ
ตัวไม่ได้เลยโอ้โหหลายลูกน้องนี่เซฟมากแล้วจะต่อจากนะเอาไม่อยู่ครับมาแล้วบอกเพื่อนไม่เป็นไรครับมาแล้วเดี๋ยวเอาคืนให้เป็นบอกเพื่อนมาแล้วเบอร์
ครับ
โอ้ย
7 ให้
อย่าเอามือเข้าไป
ยังไง บอลแล้วเบอร์ 10ทิ้งบอลไว้
เดี๋ยวแขนหัก
ตอนนี้ทิ้งบอลไว้
เก็บหมอ
ป่าครับมาเก็บได้แล้วครับยาเอาแล้วครับ
การเล่นหมอการเล่น
นี่เป็นของเป็น
นั่นแหละบังไว้บังไว้
ดู ตัวเป็นไง
เออดีมากหมอ
โอ้
แม่มา
ผมชอบมาก เล่น
โมมาเล่นให้อัลฟาขึ้นไป เออดู
ส่ง
อัลฟาพร้อมลูกพร้อม
ไอ้อย่างปีนี้ของเราขึ้นหลายคน
ไป ยังไงเซ็นก็จะไอ้ตัด
เออ
ไม้
ฟังออกแล้ว
โอ้ครับเพื่อน
คุณครูครับ
เรียกกลับมาได้หรือเปล่าเนี่ยแพ้แน่นอน
ครับครับ
ตกรอบเลยนะโอ้โหมาอีกแล้วมีอารินคอนมองข้างใน
อ๋อยเอาแล้วอัลฟา
เพื่อนไม่มี
slow motion
เดินของเข้าเพื่อนไม่ได้
โอเคเราได้ โมมารับบอลแล้วมารับบอลแล้วเออ เนี่ยรอพิงให้เพื่อนเลยแปะให้เพื่อนเลย
ลูก นิ่งเลย แน่นอนนะลูกเดียวนี่อะไรก็เกิดขึ้นได้นะฟังลูกนี้
ดีมากซันเดย์
โอ้ย มาแล้วไม่มีอะไรมาไวๆมาเลยเบอร์11มาแล้วยาวๆควบมาเบอร์7ไอ้บอลไม่อยู่จ่าไอ้ออกข้างเลยโอ้โห
อืม
ทุ่มมา
ดูที่จะไปไหนพ่อ
ยังเก็บบอลอยู่หรือเปล่ากรรมการบอกเล่นต่อยังไม่ออกมาแล้วไปแล้วครับโอ้โห มาน้อยครับมาน้อยแต่100%ครับโอ้โห มีแต่เซฟอย่างนั้นโอ้โห
อุ้ย
ยากนะถ้าเจอตัวนี้หนึ่งหนึ่ง
ดีโมดีขอ
บางทีไม่
ไม่ต้องให้ซันเดย์เลย
แล้วหนึ่งหนึ่งเนี่ย
เนี่ยขอบอลตรงนี้แหละ
ตอนนี้ผู้ปกครองบอกแล้วเอาเฮ้ย
เฮ้ย มอไม่ยืนนิ่ง check in check out ดึงตัว วินอย่าเมินนะ
ผู้แข่งโค้ชโอ้โหมาดูยัง
ไปตำแหน่งเร็ววินเร็ว
เป็นลูกตั้งแล้ว
พ่อไปถึงเนี่ย
ไอ้นี่ต้องเล่นเกมแล้ว พอกลับมาสู่เกมได้หรือเปล่า
ครับ
เที่ยวมา
ต้องเล่นแล้วครับเล่นสุดๆแล้ว
เนี่ยเขาเล่นใกล้แล้วเนี่ยมองคอยมองบอลนั่นแหละเสร็จแล้ว
โอ้โหมาวัดกันที่ข้างหน้านะครับความผิดพลาดของ ยารินคอนไม่
ขอบอลขอบอล
มีนะเอา
เตะเลยเตะเลย
เข้ากลางมาให้เบอร์33ครับโอ้โหจะงัดมาเอาครับยังไงโดน
หมอเอาหน่อยดิการเล่นลูกมั่นใจ
การดูด้วยตกนะโดนหางกรรมการดูด้วยครับ
เด็กคาราโอเกะเก่าก็
โดนช้างน้อยกรรมการดูหน่อยช้างน้อย
หักหรือเปล่า
โดนช้างน้อยนะ ชีวิตแล้วสักจุดละ
เอาที่เก่าไงเดี๋ยวผู้ปกครองไม่รู้จัก
ให้วินฟ้าให้วินทุ่ม
เขาไม่รู้
นี่ฮะ
ให้วินทุ่มแล้วฟ้ามาเล่น
ไหวไหมครับ เอาละ
บอกไปแล้วพ่อ
ตอนนี้เปลี่ยนแล้วเอาลูกที่สองให้ได้ครับส่งเบอร์8ลงมาแล้ว
พักนั่นแหละว่าดีมากลูก
เบอร์12 โอ้โหดู
เออ
ปล่อยไม่มีใครตัวประกบเลยครับโอ้โหโล่งๆอย่างนี้นะประตูก็บอกโอ้โหฉันก็ไม่ไหวแล้ว
นะครับ 2-0แล้วครับ
โอ้ บอกโอ้โหต่ออย่างนี้ ไม่รู้จะเซฟยังไงโอ้เพื่อน
หันกล้องไม่ทันเลย
ไม่เป็นไรแล้วมาเอากันใหม่ครับสู้กันใหม่ครับ มาแล้วกระชากมาแล้วเบอร์10มาแล้วครับโอ้โหกระชากลูกเส้นโอ้ออกก่อนเอาแล้วครับทุ่มไหวทีเดียวมา เบอร์ 7ยังไง เบอร์ 7ไม่มาแล้วเบอร์ 11มาแล้วเบอร์ 2มาอีกแล้วจะจอมบิ้วเนี่ยโอ้โหมา ดูครับเนี่ยดูสเต็ปเนี่ย โอ้โหดู ดูดู โอ้ย โอ้แต่ประตูบอกยังไง
ดีมากลูกดีมาก save เพื่อนด้วย
โอ้ย
เออ
การวัดอาเซียนเลยว่า
พอชี
โอ้
เล่นไปลูกเล่นไปเดินเดินไปหน่อยเดินไปหน่อยเดินไปหน่อย
ธรรมดาโอ้โหแต่ประตูเส้นนี้
หนูปวดฉี่เหร อย่าพาไปฉี่หน่อยแล้ว เออตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเออ
เอาเลย ผู้ชายบางคนไม่กล้านะ เป็นโต๊ะเลยบางคนนี่ผู้ชายนี่ แล้วเปิดลอยมาโอ้โหโบกไม่โดน วิ่งมาเก็บบอลได้นะความขยันนะครับ
โอเค ฟ้าแทนเพื่อนด้วยฟ้าแทนเพื่อนด้วย
กรรมการว่ายังไง
ไม่ใช่
สุดแขนนะ
เปลี่ยนทุ่มลูกเปลี่ยนทุ่มเปลี่ยนทุ่มเปลี่ยนทุ่มวินเหมือนเดิม
เราเปลี่ยนทุ่มนะ
ย่าตัวอะไร
วินวินเหมือนเดิม
ย่าตัวอะไร
หมีแพนด้า
ใช่หนูอยากไปหาสวนสัตว์
ต่อ
เดี๋ยวค่อยไปดูพี่โมเตะก่อน
ดูเกมกันต่อกันยังไม่หยุดครับ ต่อที่ต่อศูนย์ไปแล้วโอ้โหมา
เมื่อกี้ลูกตกลงมามันเตะก็ได้นะ
ไม่ พักบอลลูกนี้ ยังไงเดี๋ยวประตูหูเซฟดีเลย
เออประตูเหนียวมากครับเดี๋ยวต้องฝึกให้ถูก ท่าทางหน่อยโอเคเลย
แต่ประตูโอ้ยนี่ไม่ธรรมดาเลยของนี่โอ้เอาปากพักบอลเลยไอ้ยิงเลยโอ้ย
โอ้ย เออ2-0แล้วครับ
ไม่ธรรมดานะลูกนี้ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บนะเบอร์12ไม่เจ็บนะตอนนี้เม้มปากอยู่ครับมาอีกแหละเบอร์12จ่ายไปด้วย เอาบอลกันโชว์เหนืออย่างเดียวโอ้หมาแล้วล็อกเข้าขวาล็อกเข้าซ้ายล็อกเข้าขวาล็อกเข้าซ้ายล็อกเข้าขวา
แปะแปะ ซันเดย์ ไม่ถึงครับ
โอ้ย โอ้โห วุ่นวายเลย
ไม่งั้นพ่อหิ้วไปขายทะเลต่อ จริงเหรอ นี่แต่เรือพ่อนะ แต่พร้อมยังไปไหน แต่ไม้กับตะไคร่
ยังไงยังไงโดนตัวเองออกหรือเปล่าโอ้โห ลืมไปหรือเปล่าว่าโดนตัวเองออกแล้วฟังนะโดนลูกเตะบุกเลยทีนี้ ของบอกเอาอีกเอาจ่าจ่าจ่าตั้งป้อมแล้วจ่าจ่ายิงโอ้โหจ่ายิงไป
สมัยเรียนนี่เรียบร้อยเลยเนี่ย
<laughs>
กองเข่าเลยเนี่ย โดนลูกกองเข่าเลยเนี่ยสมัยเรียน โอ้ยเราใส่กระจับเหล็กนะ
สนอย่างเดียวไม่สนเนี่ยโอ้ยโอ้โห ยังไงโอ้โหชุลมุนวุ่นวายมาไอ้เบอร์2ตั้งป้อมยิงโอ้
โอ้โหเอลฟ่าวันนี้ เอาแล้ว
ตอนนี้ ยังเล่นดีมากนะแต่ไม่รู้มีสกอร์ยังไม่ดีต่อ
เห็นเจ้าเอลฟ่าออกไปแล้วครับอันนี้ใครไม่รู้ครับ
โรเทชั่นนะ
รู้จักไม่กี่ตัว
ไว้ใช้งานนะต่อไป เดี๋ยวผมลองไปโชว์ลวดลายบ้างนะ ผู้ปกครองก็อยากเห็นลูกหลานของท่านได้ลงไปโชว์ฝีเท้านะ แพ้สนุกกับไทยแพ้นะ
เฮ้ย
สีสันอีกอย่างหนึ่งคือผู้ปกครองนี่แหละ น่ารักทุกคนนะเชียร์ ลูกหลานๆดูนะฟังเสียงเอานะ แล้วล็อกลูกนี้ล็อกโยกโยกโอ้ยบังเอวจะดีเหลือเกินเบอร์
โอ้โห
โอ้โหไปไหนไม่รู้ โอ้โหกับการทีมนี่บอกให้เลย
พักแล้ว
นี่ เลยฮะ โค้ชเราบอกโค้ชลูกซ้อมยิงเลยนะซ้อมยิงเนี่ย เอาแล้วตัดได้แล้วเบอร์8ต้องลงไปเอาบอลลูกนี้เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โห
8 ขวบเท่ากันกับน้องเอ้ยรุ่นเดียวกันเนี่ยพศเดียวกัน
เหลือแล้วครับไม่เหลือลูกนี้
ตัวใหญ่ดีจังเลย
เบอร์8ลงไปใส่สกอร์เลยเบอร์2ลงไปตั้งนานพิ้วตั้งนานไม่ได้สกอร์แล้ว โอ้โหเต้นอย่าไปท้อไม่ถอยนะ ดูกับหมายลูกไม่ ต้องคิดถึงสกอร์ครับเล่นให้เต็มที่นะ โอ้
นี่เดี๋ยวเราใช้ลากเสือไปตรงนั้นก็ได้พ่อมีพ่อ เดี๋ยวลากไปเลย
แพ้วันนี้ เป็นผู้ชนะในวันหน้านะไม่เป็นไรนะ เกมกีฬาแพ้ชนะเป็นเรื่องธรรมดานะ
ประตูเล่นมาลูกประตูเล่นประตูเล่น ประตูเล่นประตูเล่นประตูเล่นลูกประตูเล่นประตูเล่น
โอ้ โหเก็บหลังนะโอ้โหนาที
บอกเพื่อนขยับเลยประตู
โอ้14ลงไปนะ
อ่าอ่า
ตัวหลักนะ การต่อตัว ตัว อีก2นัดครับลงตัวนี้โอ้โหไม่ทันแล้ว หมดเวลาการแข่งขันแล้ว
ครับ เก่งมากลูก หมดแล้ว
ที่ดูต่อ 0 โอ้โหตบมือ
น้องผู้หญิงเก่งมากครับ ยอมรับเลย
ในประตูน้องผู้หญิงเซฟนะโอ้โห เซฟจริงๆเซฟจนไม่ไหวไม่รู้จะเซฟยังไง
RT ชนะ 3-0ครับ
โอ้โห ถือว่าสุดยอดนะโอ้ เอาละครับลูกต่อไป เอาผ้าเพียงคนเดียวให้ที่ป้าที่ทำ หรือซีเอ็มเนี่ยโอ้โห โค้ชบอลเนี่ย
ไปอีก
โค้ชหมูโค้ชโต้นะโอ้โหวิ่ง ปูทีมหรือเปล่าครับวันนี้ปูหน่อยครับปูเล่น หมูซีเอ็มนี่ อะไรนะเนี่ยโตตันนะ
จบไลฟ์ครับ
อินดี้ก็มาแล้วน้องพันธุ์ต้นกล้าครับ หมีภูครับโอ้โหพี่นี่ล้นจอนะ